ความน่ารักของแม่เกษรินและน้องหอมแดงยังคงมีอยู่ทุกวันนะคะ มาดูสิคะนี่ค่ะ มุมนี้นะคะ มุมลอยน้ำลอยละล่องเลยค่ะ ดูสิคะดูสิคะลอยน้ำลอยละล่องลอยละล่องเลยค่ะนะคะแม่เกษรินก็ลอยน้ำนอนในน้ำนะคะ ส่วนน้องหอมแดงก็เกยคุณแม่แล้วก็ลอยละล่องเหมือนกันนะคะ นิ่งเป็นนิ่งค่ะ หลับหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านิ่งมากเลยนะคะ ตอนนี้หลับหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คงจะเย็นสบายขึ้นเยอะเลยเพราะอากาศตอนกลางวันก็ร้อนมากจริง ๆ ค่ะ ลงไปในน้ำก็คงจะเย็นสบายนะคะ มุมนี้เขาก็มาอยู่ตรงบริเวณมุมฝั่งทิศใต้นะคะ ฝั่ง FC ยืนค่ะ หลายวันแล้วนะคะที่มานอนอยู่ที่ฝั่ง FC นะคะ เพราะว่าฝั่ง FC นี่นะคะ ก็มีร่มนะคะ ปกติจะนอนฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องมานอนฝั่ง FC เพราะว่าฝั่ง FC มีร่มอากาศก็จะเย็นขึ้นนะคะ เขาก็จะเหมือนเราคือรู้ว่าที่ไหนเย็นเขาก็จะอยู่ตรงนั้นและไม่มีแดดนะคะ ช่วงนี้ก็มานอนตรงนี้เลยอ่ะบึงใกล้ๆบึงใกล้ๆเข้าไปอีกนิดนึง เห็นไหมคะเห็นไหมคะยังนิ่งๆอยู่เลยค่ะ น้องหอมแดงกับแม่เกษรินนะคะ โอ้โหนะคะนอนหลับค่ะตาหลับนะคะ ตาหลับนิ่งสนิทเลยนะคะ กระดิกหูเป็นพักๆนะคะ เอ็นดูเอ็นดูค่ะ น้องหอมแดงกับแม่เกษรินแม่เกษรินยังนิ่งอยู่นะคะแม่เกษรินยังนิ่งอยู่อ๋อน้องหอมแดงก็กระดิกหูเป็นพักๆนะคะโอ้นอนสบายใจเลยนะคะลอยละล่องในน้ำเลยนะคะ ถ้าเรามาอยู่ฝั่งนี้เราก็จะเห็นชัดเจน แต่ถ้าไปอยู่ฝั่งที่กินผลไม้นี่ก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ดูสิคะมองมุมไหนก็น่ารักมองมุมไหนก็น่าเอ็นดูจริง ๆนะคะ เวลาที่ดูคลิปของน้องหอมแดงโดยเฉพาะคลิปที่ลอยน้ำนี่นะคะ ดูไปก็ยิ้มไปดูไปก็ยิ้มไปนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของน้องหอมแดงและแม่เกษรินเนาะนะคะเขาก็อยู่ในน้ำเขาก็ชอบน้ำนะคะ เมื่อเขานอนเขาก็ต้องนอนในน้ำแต่ว่าเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงเขาก็จะขยับขยายว่าที่เคยอยู่ให้ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะฝั่งที่เขานอนปัจจุบันนี้นะคะมีร่มนะคะ ส่วนแดดส่องถึงได้น้อยก็ทำให้น้ำบริเวณนี้และบรรยากาศตรงนี้ก็เย็นขึ้นมากว่าตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ นิชาก็ได้มาชมแล้วก็ FC ทางคนอื่นๆ ก็ได้มาชมก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้ถ่ายที่มุมนี้เพราะเมื่อก่อนจะเห็นแต่หลังน้อง แต่ตอนนี้เห็นหน้าเห็นตัวเห็นหมดเลยนะคะเพราะเขาก็มานอนใกล้ๆเราเอ็นดูเอ็นดูดูสิคะน้องหอมแดงนอนหลับตาพริ้มเกยคางไปสู่ตรงบริเวณคอของแม่นะคะ ส่วนแม่ก็นอนหลับนะคะ ไม่กระดิกเลยนะคะ คุณแม่ก็คงจะหลับอย่างสบายใจ เพราะว่านอนอยู่ฝั่งตรง FC นี่นะคะ ก็จะมีร่มนิดๆไปแดดส่องหน่อยๆแต่ก็เย็นกว่าฝั่งตรงข้ามนะคะ บรรยากาศสบายๆค่ะ น้องหอมแดงก็นอนหลับปุ๋ย คุณแม่ก็หลับปุ๋ยเช่นเดียวกันเป็นเวลาพักผ่อนนะคะ ช่วงที่ไปก็คงจะเป็นเวลาประมาณ10 โมงกว่าๆนะคะ ถึงเที่ยงโดยประมาณเขาก็จะพักผ่อนช่วงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะมาให้พบให้เจอน้องนะคะ จะได้ไม่ผิดเวลาของน้องก็คือช่วง8โมงเช้านะคะถึง 10 โมงนะคะ โดยประมาณนะคะ แล้วก็น้องก็จะพักหลังจากนั้นนะคะ หลัง 10 โมงไปน้องก็จะพักจนถึงเที่ยงเที่ยงเศษๆนะคะ เกือบบ่ายโมงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ น้องก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยประมาณก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าน้องร้อนมาก น้องก็จะขึ้นช้านะคะ แล้วก็จะลงเร็วนั่นคือระยะเวลาไม่แน่นอนแต่ปรับได้เล็กน้อยนะคะ ช่วงบ่ายก็ประมาณเที่ยงกว่าๆไปหาบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งก็แล้วแต่นะคะ โดยประมาณนี้ค่ะนะคะแต่เช้านี่จะขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อาจลงเร็วในวันที่ร้อนนะคะ ก็คือ8โมงถึง10โมงนี่ก็เป็นเวลาของน้องเวลาเฉพาะเลยนะคะเพราะว่า